สวัสดีครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับผม ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสาม ครับผม ครับ สภาพหลังบ้านผมครับผม เป็นทุ่งนาเป็นคลองนะครับ เป็นคลองอยู่ อยู่ ประมาณงะบ่ถึงไรหรอกครับเพิ่นเฮ็ดข้าวครับผม นกมา กวนดีๆ นะครับมื้อนี้มี อาจารย์ท่านหนึ่งมาหาครับผมสายหมอบ <laughs> ก็เลี้ยงสายหมอบ อ้วนล่ะเอาหวัดดีพี่น้องเอาเด้อ
สวัสดีครับ
กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่ไทยหาครับผม
นี่เอาเอานกมาพะเนียดไหมมาลองเบิ่ง
เอาไว้ใส่นกอ่ะ
นี่อันนี้เศร้าไว้
แต่อยู่ยันไหนพ่อยางเบิ่งเด้อขันไป
หันแล้ว
สายหมอบมาแตะเช้าเลยเพิ่น
กาดกาดเลย ว่า
เซียนหลายอ่ะ
<laughs> วันนี้เราก็เห็นแล้ว เห็นแล้วเราสองสามมือนี่
อืม
ไม่ได้ออก
ตาก็ ตูบตูบ
เบิ่ง
นี่เพิ่นเอาเปลี่ยนชื่อใหม่นี่เศร้าซั่นว่า
หัวหยอง
แต่ก่อนเป็นสไนเปอร์ล่ะครับ
เออเห็นไกลๆด้วยนั่นน่ะ
นี่ครับ นี่
เห็นดีอยู่
นี่ครับผม เอาเบิ่งครับติดตามกับจานอันครับว่าสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ โอเคครับผม
ไปเอื้อนอย่างเดียว เดี๋ยวกันโยน เอื้อนอย่างเดียว
บรรยากาศยามเช้าครับ โอ้ โอ้เอาดีแต่ว่า อืม สุกโตเลยวะ อืม นั่นนั่นนั่น บินออกจากกกม่วงเมื่อกี้ ฮะ
ได้บิดจะคว้าวะคว้าบ่ได้ ได้เฮ็ด ออกมาใหม่แล้วบัดนี้ โอ้โก้โอ้โก้ เอา รอดูรุ่นเบิ่ง
เอาครับผม รอลุ้นเบิ่ง
เรารุ่นเบิ่งกันครับ นี่เศร้า
เศร้าเศร้าเศร้าๆครับ เดี๋ยวฟังเสียง นกตัวนี้มันได้เสียงน้อยๆที่ๆหรอกครับ นั่นน่ะโยนละ แต่ว่าคันลองนกต่อเบิ่ง เพราะว่าแถวนี้มีแต่ มาหาทั้งนั้นละ ครับนี่ แถวต้นนี้ตายต้นนี้ก็มีครับนี่ในนี่ก็มี ครับเนี่ยมากวนนกผมอยู่บ้านผม
เขามารวมรถ
อืม
บักนี้มัน ฝึกตามฝึกนกกันนั่นตัวนกมันรวมนกมันจังได๋
อืม เอา เอาออกจากปากก่อนนะ
นะ
เออเออเออโอ้ย
<laughs> เสียตรงนี้
จะดีแต่ว่ากระเป๋ายังไง เอออยู่นี่ก็เห็นเนี่ย
เห็นนี่ก็เห็น นั่งอยู่นี่ละ
เออเนี่ยนั่งอยู่นี่นั่งอยู่ เดี๋ยวห้อยห้อยห้อยนกขึ้นฝึก นี่นั่งอยู่นี่ ส่งกาแฟมาสิกิน
อ๋อ
เออ
เอาปู่จะท่านประธานนั่ง ลองนั่งนี่ก็ได้
เพื่อนนะครับเพื่อนปูให้นั่งเดินนั่งพื้นอันนี้ปูให้ผมนั่ง
ปู่ให้นั่ง
อยู่ข้างบ้านครับนั่งตะเศร้าเลยมือนี่เอาของใดวะกูล่ะขันเรา นี่ครับอยุโกโกข้าวต้นนี้ครับผมนี่นี่ นี่ครับพะเนียด
ต้องไปเนียดไหมครับไปเนียดจิ๋ว
พะเนียดจิ๋วพะเนียดน้อย
น้อย
อืม
พอดีก็ตัวมันน่ะ
แต่ว่านกมันอยู่ฝั่งคลองทั้งนั้นครับ นกอยู่ฝั่งคลองทั้งนั้นล่ะมันสิขามบ่ ข้างขามบ่ถือว่ามาหานั่น เห็นบ่นั่นน่ะมันบินขามมาฝั่งทางหุ่น
ใช่ล่ะ
อ่าเห็นบ่กูล่ะกูล่ะมาสามตัวเลย
เขาไปวนบ่
เขาไฟบ่
เขาไป นอนดินอยู่หั่นล่ะลองมึง
อืม
เชียงเจ้าทู่
เสียงเจ้าโตคู่ยังขึ้น เปลี่ยนตุ่มไหมเนี่ยคือก็สัน
มันเล่นดีบักนี่เล่นดีก็บอกกันนั่นดีพวกนั้น เอาขึ้นไปเนี่ยเราขันแน่ว่าขันแน่โจ๊กฉันบ่เป็นต่อดอกว่ะ
ผู้ใด
บักบักเงาเนาะ
ขันแน่บ่ขันแน่
อือ
เอาครับนั่งรุ่นเบิ่งอยากข้าวก่อนครับ
มันคือคือบักนี้นะบักนี้เอาขึ้นปั๊บนี่โยขึ้นขันเลยนะบักนี้
อืม
นกจะเป็นต่อนะมันเล่นแน่บ่เล่นแน่มันก็เลยเฮ็ดให้หนหวย มันก็บักนี้มันงี้โยขึ้นได้อยังใจเลย โยขึ้นขันกากาโลด
โอ้มันเต็มมันเต็มนกมันเต็มแล้วนกมันเต็มมันพร้อมเล่นแล้ว
บักนั้นเต็มกว่าบักนี้อีก
มันต้องฝึกอีกอ่ะ
ขนาดเอาหอยใกล้ๆกันเอา เพนเนี่ยคนละหลังอ่ะ
อืม
ขึ้นหน้าห้องบักนี่เล่นมัดมือบักนั้นบ่เล่นเนาะเล่นแน่บ่เล่นแน่
อืม
นี่แต่งุนงิดไปซื่อ ก็เลยบ่ออก
ต้องฝึกอีก
พอดีก็ต้องจออัน อันนั้นหักจอเมื่อคืนนี่ให้หมู่จอให้ก็ต้องสิดัดสปริงใจ
วันอาทิตย์วางเลย
มันคือภาพติล่ะ แต่เช้าเลยก็ได้
เออได้ไปครับพะเนียดนกต่อออกได้อีกตัว
เอาไปสองน่ะ
เอาไปสองสิเอาไปสองบ่
จักแล้วแล้วแต่
พะเนียดเสนียดเสได็ยักหลัง
บางนั้นดัดเขาเดียวดัดสปริงใช้ก็ใช้ตัวตีก็แล้วแล้ว
เด้ ถ้าตัวสิเอาไป ตัวหนึ่งอ่ะเฮาสิเอาไป
หาไปเช่ารถวันอาทิตย์เพราะว่าออกเที่ยงคืน
โอ้พอดีล่ะเฮาไปส่ง ส่งเขาโมงหนึ่งแล้วก็ออกไปเลยเอารถเอา
บ่
ใส่ไปเลย
บางนี้พะเนียดมันมันมักไอ้พะเนียดทางนี้ <laughs> พะเนียดมันพอดีโอ้ยโตมันมันโตได้มันมันพอดีกับโตมันเลย
ลองเบิ่งสินั่นบ่
ก็จะว่าเอาเข่าไปได้ก็ขันตลอดอยู่มือเขามือแรกบ่ขันตื่นพะเนียด
อืม
แกก็เรียนดีอยู่
นี่ครับดงฝึกนกผมล่ะครับน่ะเสานี้แน่ เสานี้แน่ เสาหลังบ้านแน่ครับ เสานี้แน่ครับผม เป็นดงฝึกนกผมหมดแหละเสานี้ได้สได้โตหนึ่ง เสานั้นได้สอง เสานี้ได้สอง
ต้องเรียนเรียนดีโพด
ครับ แถวนั้นพูดล่ะ
ต้นไม้แก่
ข้างคลองทั้งบุญก็จานอันก็ได้ครับ
ต้นไม้ ต้นเสานั้นได้แต่โดนแล้วคำบานดอก
เออได้แต่โดนละ ก็ขำหวาน
เสียงอื่นนี่ก็
นกมันอยู่ฝั่งคลองนั้นจะขามมาบ่แค่นั้นน่ะ แต่ก่อนเนี่ยมันนอนอยู่พุ่มกกม่วงกกนี้เนี่ย นอนพุ่มกกม่วงกกนี้ ที่นี่กันมานี่
มันเล่นดีเปลี่ยนจังหวะเล่น
อืม
อืม เอิ้น
เอาครับ
โยนเอิ้นโยน
ฝากสไนเปอร์สไนเปอร์เก่าเปลี่ยนชื่อเป็นนีเศร้าว่าหัวหยองซั่นว่า
นี่เจ้าหัวมันหยอง หัวหยองตั้งชื่อเจ้าเขาไปเลย
อืม
นี่เจ้า <laughs> นี่เจ้าหยังขายหยังก็โอลานหรือหยังอะ
เออ
<laughs> นี่เจ้า
เอาครับ จังใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ จานอันสายหมอบ
เอิ้นเสียงเอิ้นแล้ว
เอาพะเนียดใหม่มาลอง
ลองพะเนียดซื่อๆดอกครับ
ลองพะเนียดใหม่
นึกว่าสิบ่ขันขันอยู่พะเนียดมันน้อย
อืม
น้อยแฮงโพด
ครับ อันสมกับโตมันล่ะไป สมกับโตมันนั่นแหละ
พอดีกับตัวมันตัวอื่นเขาบ่ได้
อืม ก็บอกข่าวกงนี่ครับ ไปปลายนี่เห็นไหม
แกก็อวยหมุนตัวได้ของแกพอดี
นะครับยืนยัน
อืมอืมมันเกาะเลยนั่นๆ
ยันนี่ครับ
มันเกาะเลย
โอ้ยกบข่าวนี่สองโตครับผม
เกาะแล้วเกาะแล้ว
เอาเอามันเห็นมันเลงกลับมาตอนละ เอานั่งรุ่นอยู่นี่เด้ออาจารย์กินบ่กาแฟ โอ้สองโตเลยว่ะนี่บ่ไกลครับนี่ โกข้าวนกต่ออยู่นี่ นี่ครับมาก่อแล้วเอาลองเบิ่งครับ งานลงได้ก็มาหาละไปเนี่ยโกข้าวสองต้นน่ะ ต้นหนึ่งนกป่าต้นหนึ่งไอ้นั่น บัว แต่ว่าก็บ่แน่นะเช้าๆจังซี้มันก็มันลืมนั่นน่ะ
นก นกเขา
มันนกเขาไฟบ่จัน
โอ้ ฮะ แม่นบ่ โอ้นกเขาไฟ
ฟังทางนี้เด้คัน
เด้
นี่เด้
โอ้โหกอดทางฝั่งนี่บ่กอดทางนู้น
เออขอสองฟังเลย เอาครับติดตามเบิ่งยาวๆล่ะครับแต่ว่ามีนกแท้ครับ แต่เอาได้กับมาหาล่ะครับ ลองเบิ่งล่ะ
วันนี้ว่าจะไปเบิ่งบักพุ่น
เบิ่งได้
บักที่ว่าคู่ เหียดเหียดละคู่น่ะ
โอ้ยมันไปไสแล้วบูโกงม่วงกันน่ะ
เออยังอยู่อยู่อยู่หั่นล่ะคิดว่าแต่บ่มีคนแบบเออกินก่อน
อืมก็บ่แน่ก็ลองเบิ่ง
มันนกหลายตัวอยู่หั่น
ลองเบิ่งครับ
ว่าสิลองไปหาเบิ่งอยู่หั่น
สิหมานหรือบ่หมานอาจารย์อันเราไปลองเบิ่ง นะครับเนาะ
ต่างว่าบ่ ขี่รถเล่น
เออ
รอเบิ่ง ใกล้ๆ
ก็ลองเบิ่งเนาะ
ก็ได้เอาขี้ไปเฮ็ดยาเลยเหรอ
เต้
ไปวนหลายรอบแล้ว เอาขี้เฮ็ดยาเลยให้ยานกกินเลย นกต่อได้ดิ้นมาจนโตมันเจอมันน่ะ
ตอนนั้นน่ะ
เออ เบิ่งก็บางทีเข้าไปเบิ่งเออ
เอาลองเบิ่ง ลองลองไปเบิ่งข้างหน้ามันนั่น มันมีหมานเด้
ถึกจังหวะมัน
อืมก็จังหวะมันลืม จังหวะมันลืมจังหวะมันหลงไปซั่นน่ะ
ขี้เฮ็ดยาเลยบดเฮ็ดยาเลยให้นกกินเลยเหรอ <laughs> ตัวนั้นมันสุดยอดเลยสุดยอดนก
อืม
ไป กวดนกบ้านอยู่หั่นเนาะ
อืม
แต่ว่ามันเห็นเฮ็ดดีนกมัน เฮ็ดดีดี ยอมรับเลยบ่ได้ไปโดนแล้วหลายเดือนแล้ว
อืม ลองเบิ่ง เว้านัวหัวม่วนกันครับต่างเอานกมาขึ้นนำ แกก็บ่ได้ออกมาหาผมบ่อยครั้ง
เที่ยฝึกหน้าบ้านนะเจ้าอากาศโทรทัศน์
ครับหน้าบ้าน ครับ
ก็เดี๋ยวมาก็เติมน้ำมันคนน้ำแน่น้ำรถน้ำแน่
เติมแล้วบ่
เติมแล้ว
โอ
มัน้รถบ่ได้พอเลยนี่
โอ้ยขันไว้แล้วนกกันน่ะ
ขัน <laughs> ขัน
ขันไว้แล้วน่ะ เอามานำบ่ขันน่ะ
โอ้ยตัวนี้บ่ได้ออกขันมา เอาก็มั่งให้มันเลย
เต้ โอ้
<laughs> นี่จะอาบน้ำครับเนี่ยตอนนั้นนะ
โอ้
โปยงโปเงียนี่โอ้ยเอา
โอ้
เงียบ่เงียย้อน เฮ็ดดีหลายโปเงียน่ะ
อืม
บ่น้ำ
เอาครับจังใดจังใดก็ ขอฝากไว้เด้อครับ ขอฝากช่อง เจษฎาแสงดี
นี่ดิ นกเอียงเข้าไปอีกวันนึงตะเว้าอ่ะ
กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาครับผม เดี๋ยวสิหมานเดี๋ยวบ่หมานเดี๋ยวข้างหน้ามีหมาน
รอรุ่นเบิ่งกันครับ
ผมสิ
รถก็แล่นหลายช่วงเช้านี่
ต่อทริปคล้ายๆให้เบิ่งนะครับ
อันนี้มาฝึกซื่อๆดอกนี่
อืม
ต่างฝึก
นี่เอามาฝึกเบิ่ง
ลองพะเนียดใหม่
ครับ
เพราะว่าพะเนียดตัวนี้มันบ่เคยเข้า
ครับ
เพิ่งเฮ็ดเสร็จวัง สองสามมื้อนี่
อืม
พะเนียดตัวนี้ก็ขึ้นตั้งแต่สามเดือนที่แล้วเนี่ย
จัง อืม
<laughs> ผมเฮ็ดเฮ็ดเรียนให้หัวไป
คือยังผมไปถ่ายคลิปไปเบิ่งนะครับบ่แล้วจักเที่ยว่าสิไปต่อก็บ่แล้วจักเที่ย
พอดี
เอาครับ
มันเลงเอาอยู่สองมือว่า
จังไดก็ฝากติดตามไปเด้อครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาช่อง
รอลุ้นเบิ่งครับ
Jassada Sangdee ครับผม
ครับสวัสดีคร
ข้างคาจังใดั
บ
ให้จานอันเล่าไอ้ ส่งคลิปท้ายๆมาให้เดี๋ยวผมสิ ต่อเบิ่งครับว่า
มื้อนี้ลองไปเบิ่งจัก
สิหมานหรือบ่หมานเนาะครับเนาะ
สองสามไม้ครับ
เพราะว่าผมก็สิได้ไปเฮ็ดงานจารอั๋นเล่าเข้ากะ
เขาสี่โมง
ครับ
เขาสี่โมงแลงพอดีออกมาเล่นจักหน่อยเหมือนกัน
อืม
เมื่อนอนตากแดดแล้วบัดนั้นบัก
หรือสิแม่นบุ
คือบ่ติงมานี่
โอ
แดด้ออกอ่ะ
แดดออกนอนตากแดดแล้วบ่จักกัน โอเคครับฝากติดตามเด้อครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เอารุ่นต่อไป
นี่ครับไม้สาวครับสไนเปอร์นกเกาะอยู่พุ่นครับเสาต้นพุ่นครับ เสาต้น ปลายมือผมครับนี่เสาต้นนี้ครับนกมะเกาะครับนี่ครับนกตออยู่นี่ครับ นกตออยู่นี่ครับนกตอนี่ครับแม่ใหม่ครับ กำลังเอื้อนเอาอยู่ครับเล็งอยู่ครับ เห็น แต่นกตัวนี้มีคารมครับผมนกปลามีคารมครับ กำลัง เหนียนอยู่ครับนี่เสียงนกตอครับ ครับ รอรุ่นกันครับรอรุ่นกันครับจากกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาครับผม Jassada Sangdee ครับ ส่องเพจครับ คอยรุ่นคอยติดตามดูครับ นี่ครับมาขึ้นกับบินมาเลยครับ แต่นกอยู่เสาต้นพุนครับแต่นี่นกต่ออยู่นี่ครับ เบิ่ง นี่เศร้าอีดึงเขาได้บ่ครับ นกมีหลายตัวอยู่ครับ แต่เบิ่งแล้วนกสิเหนียวอยู่ครับ เหนียวอยู่ครับผม นี่ครับ เสียงนกปลาคู่รัดครับ นกต่อเอิญครับผมนกต่อเอิญครับ ของโตอยู่ครับผม โตกับนกต่อครับนกปลาก็เสียงดีอยู่ครับ แต่นกป่ามีคารมอยู่น้อยๆครับผมแต่ว่ารอเบิ่งเขาร่วม ก็สิเป็นได้ครับผมแต่มันอยู่ไกลอยู่ครับผม คนละเสาครับ แต่บ่ยอมไต่มาเลยครับผมเบิ่งแล้วนกน่าสิเหนียวครับ รอลุ้นเบิ่งครับผมนี่ไม้สาวอยู่นี่ครับผมไม้สาวผมก็ขึ้นอยู่นี่ครับ นี่ครับไม้สาวครับผมอยู่ปลายนิ้วผมนี่ครับ แต่นกนกป่าอยู่พุ่นครับนกป่าอยู่เสาต้นพีครับพี่ครับ อยู่เสาต้นพีครับผม อยู่ปลายนิ้วผมครับ ยังเกาะอยู่ครับนกป่าไม่ยอมขยับเลยครับ เหนียวมากครับ เอาไตอยู่ครับไตอยู่ แต่ว่ามันบังอุ้มครับผม พอเห็น เอาโดดแล้วครับนกป่าโดดแล้วครับแต่ว่าโดดอยู่หม่องเก่าครับผม บ่ยอมขยับครับ คอยรุ่นคอยติดตามดูครับ อาจจะโดนอยู่ครับผมเดี๋ยวผมตัดคลิปไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวรอเบิ่งตอนติดครับผมกันมันเขาเหยียบอีหลีก็ได้ ครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ นี่ครับผมนกเขามาร่วมแล้วครับแต่ว่าเขามาเกาะครับนกตัวนี้อาจจะเหนียวครับรู้พะเนียดก็บ่รู้ครับผม ครับเกาะอยู่ข้างพะเนียดเลยครับ แต่ก็เรียกกระโดดไปโดดมาอ๋อมาหยับไปแล้วครับผมหยับไปแล้ว เอาครับรุ่นอ๋อรถมาครับผม รถมาครับผมรถมา รอดุนครับผม รอดุนมึงครับรถมาครับผมเนี่ยขยับอยู่ครับ เราลุ่นเราก็ติดตามดูครับแต่แนมค้อนอยู่ครับแนมค้อนฟังพุ่นอยู่ครับ รอเบิ้งครับรอเบิ้งกันครับ นี่เช่าจะเอาได้บ่ครับตัวนี้ แต่ว่าเหนียวอยู่ครับเหนียวอยู่นอนเฝ้าแล้วครับ แต่ว่าไตอยู่ครับไตอยู่ไตไปไตมาอยู่ครับ แต่นกต่อก็เอื้อนบ่หยุดหรอกครับผม รอเบิ้งกันครับรอรุ่นรอติดตามดูครับ นี่เช่าจะเอาได้บ่ครับตัวนี้ครับ แต่ว่าจะก็โดนเตือนแล้วครับผม อาจจะได้เห็นผักกีฬามันมันหรือบ่ได้เห็นก็บ่ฮู้ครับผม นี่เช่าก็อยู่ในกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาครับ Jassada Sangdee ครับช่องเพจครับ ช่อง YouTube ครับผม ครับโอ้มาใส่ขนเสยครับผมโอ้ยยับอีกแล้วครับผมยับอีกแล้วแนมค้อนแล้วครับ เอาหนึ่งสองสามครับผมเริ่มนับแล้วครับเริ่มนับแล้วแนบยับแล้วนับอีกแล้วครับผม โอ้ยับหลายรอบแล้วครับ นกหูพะเนียดหรือเปล่ากับบ่หูครับผมแต่ว่านกต่อก็เอื้อนอยู่ครับ ไต่ไปไต่มาอยู่ครับผม เดี๋ยวรอให้ลุงจังหวะเจ้าของครับ เบิ่งครับอ๋อไต่หนีไปเรื่อยครับผม อ๋ออาจจะรุ่นกันยาวๆครับผม รุ่นกันยาวๆอยู่ครับ ไต่ไปไต่มาอยู่ครับอ๋อไต่อวยไปอวยมาอยู่ครับผม เบิ่งครับผม นี่เช่าจะเอาได้บ่ครับตัวนี้ อันนี้เช่าได้สิออกขี่ไปเฮ็ดยาเลยครับตัวนี้ เฮ็ดยาให้นิเซากินเลย <laughs> รู้สึกว่ามันมาสู่แล้วบ่สู่สู่เดี๋ยวก็บ่สู่นกตัวนี้มันแปลกๆครับผม นั่นไต่ไม่แล้วครับไต่ไม่อีกแล้วอ๋อ เดี๋ยวสู่เดี๋ยวบ่สู่ครับถอยตั้งหลักไปเนี่ย อาจจะแล่นร้อยเมตรหรือจังใดบ่ฮู้ครับ ครับไต่ไม่แล้วครับผมแนมค้อนอีกแล้วครับ แนมค้อนฟังพุ่นครับผม เอาครับ ภาพกีฬามันจะเกิดขึ้นบ่ครับ ผมก็รุ่นโดนเติมแล้วครับผมตอดจนดากขาดแล้วครับ <laughs> ส่งขาดเป็นตัวๆแล้วครับผมตอดอยู่นี่ครับรุ่นรุ่นร้ายครับผม ผมก็อาจารย์ใช้มอบแล้วครับจากกลุ่มคนเรานกเขาใหญ่สายหาครับ ครับ ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ครับอาจจะโดนเติมครับนกมันไต่ไปไต่มาอยู่ครับ เดี๋ยวผมครับ มันยาวไปมันจี โทรศัพท์ฮ้อนแล้วครับ ครับสวัสดีครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งคลิปหน้าครับตอนตอนติดแล้วครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมจากรุ่นกันมาโดนเติมครับผม เรียบร้อยแล้วครับ อ๋อครับมาเบิ่งตัวดูตัวนี้ครับโอ้ขนสะแล้วครับผม โอ้รุ่นกันโดนเติมครับผม นกแล้วนกอีกโอ้ยได้ครับผม โอ้สุดยอดนะครับผม นี่ครับ งานของมันใกล้บางงานมันใกล้ คุณตัวตนนึงครับ ขนสะแล้วครับผม เอาลงครับเบิ่งตัวตนครับโอ้ยเพิ่นลงจากวะเจ้าของยังไงบู เบิ่งตัวตนกันครับ โอ้ลงกันโดนเติมครับผมแต่ว่าเขาล่มดีนะครับนกตัวนี้ให้ ให้ครับผม ครับ พเนียดไหมครับผมเจิมแล้วครับ โอ้ นี่ครับผมพเนียดไหมครับเจิมแล้วครับ จากกลุ่มคนละของนกเขาใหญ่สายหาครับผม นี่ครับนี่เศร้าครับผมออกเศร้านี้ครับ เศร้าวันที่ยี่สิบเจ็ดครับผม เดือนสิบเอ็ดหกสามครับ นี่ครับ อันนี้มาหมายสามครับหมายสองหมายแรกมีแต่คนกวนครับผม รถก็หลายคนก็กวนแต่หมายนี่ครับผมได้เลยครับหมายที่สามครับ ครับฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ